เกมอินดี้ที่มียอดผู้เล่นสูงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต มาไปกว่านั้นก่อนหน้านี้ผู้คนกดเข้า Steam ไม่ได้เพราะแย่งกันซื้อเกมบ้านี่ มันเวอร์วังถึงขั้นนั้น ความ hype ที่ผู้คนมีให้กับเกมนี้แม่งคือของจริงไม่ติงนัง ที่แรกผมก็คิดว่าแม่งเป็นเกมที่ยากบวกกับแพลตฟอร์มที่ยากโข ผู้คนที่ตื่นเต้นคงเป็นเฉพาะของตูมผู้เล่น สี่แสนถึง ห้าแสนไม่นับรวมแพลตฟอร์มอื่นอีก แน่นอนมันคือเกมขวัญใจมหาชน และมันก็แอบทำให้กูหวั่นๆนิดๆกับการพูดถึงเกมนี้ เพราะผมได้สัมผัสมันมาเองแบบแนบเนื้อก็ต้องบอกเลยว่า ผม hadiwa จะมาเล่าและรีวิวให้คุณฟังในสไตล์ผมเอง หากใครไม่ชอบ หากคำหยาบเยอะไปเรื่องของเขาเรื่องเลย ในเส้นทางของนักล่าต้องบ้าให้สุดซีน ถึงมอนจะกวนตีนไม่น่าวีนเท่าแพลตฟอร์ม แม้คุณจะไม่ยอมแม่ประนอมน้ำจิ้มไก่โลกนี้ช่างสดใส นางไม่ใส่กางเกงคุณจะได้รับบทเป็นน้องฮอนเน็ต นางได้ถูกเหล่าแมลงในชุดคลุมนั้นคุมขังอยู่ในกรงไร้ซึ่งทางหนี แต่โลกที่ไร้สียังมียังอีกเดี๋ยวคนก็รำคาญนี่ฮานี่ อยู่ๆมีผีเสื้อที่เป็นดั่งแสงแห่งความหวัง มาปลดผนึกกรงขังน้อง และใช้พลังลึกลับทำลายพื้นที่โดยรอบทำให้น้องฮอร์เน็ตนั้นตกลงมาอย่างโลกเบื้องล่าง แต่ somehow นางเอกของเราก็รอดมาได้ จากนั้นการเดินทางในดินแดนลับแลฟาลูมมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เราจะต้องออกเดินทางเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับดินแดนนี้ และหาคำตอบว่าทำไมเราถึงโดนจับตัวมา และพลังผีเสื้อสีขาวมันคืออะไร นั่นมันก็เป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องไปเล่นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็หาว่ามึงก๊อปยิ่งมีคนหาว่ามึงก๊อป Red Remastered เยอะในภาคนี้เนื้อเรื่องนั้นเราจะเข้าถึงง่ายมากกว่าเดิม เพราะตัวเรานั้นมันจะมีบทพูดด้วย เสียงที่เซ็กซี่ของน้องฮอนเน็ตจะคอยตอบโต้กับ เอ็น พี ซี ทุกตัวในเกมนี้ นั่นมันก็ทำให้เราอินได้ง่ายขึ้น หมดปัญหาจบเกมไปแล้วไม่รู้หาอะไรเลย มาภาคนี้อย่างน้อยถ้าอ่านบทพูดอย่างเดียว คุณจะเข้าใจเนื้อเรื่องนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่าคุณต้องตีความเอา นั่นมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะตีความ ภาคแรกนี่คือมองหน้า เอ็น พี ซี แล้วฟังแม่งพูดอย่างเดียวเลย แต่มันให้อารมณ์เหมือน Sekiro อ่ะเรามีภาพจำมาแล้วว่าเออเกมของ FromSoftware เราจะเป็นคนฟังอย่างเดียว มาคราวนี้ตัวเอกของเราแม่งก็สงสัยและถามเลย มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ไม่ได้ว่าว่ามันไม่ดี แค่รู้สึกไม่ชินเฉยๆ ในเรื่องของ เอ็น พี ซี ตัวประกอบล่ะ chef's kiss เลยบอกเลย เขาออกแบบมาได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำมีหลายตัวเลยที่ผมรู้สึกชอบมากๆ โดยเฉพาะนักสำรวจที่แข็งแกร่งที่สุด กูจะชอบเรียกพี่เขาว่าพี่ยะลา และก็น้องหมา มันมีจริงๆป่าวว่าสัตว์ประเภทนี้ ในธีมของภาคนี้ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามันลดความหม่นหมองลงไป แต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นข้อเสียผมชอบหมดจะหม่นจะ dark จะสดใส ขอแค่เขานำเสนอออกมาดีก็พอแล้ว มันมีหนึ่งสิ่งที่ผมลืมบอกไปในภาคแรก และมันก็ตามมาในภาคนี้ด้วย ภาษาที่เขาใช้ในเกมนี้ มันแอบเข้าใจยากอยู่ในบางที เพราะฉะนั้นใครไม่แข็งอังกฤษอาจจะต้องนั่งแปลกันเยอะหน่อย แต่ผมคิดว่าไม่นานหรอก mod แปลไทยเดี๋ยวก็มา เป็นเกมขวัญใจมหาชนขนาดนี้
Barishkava.
เพียงแค่ฉากแรกๆของเกมนี้เท่านั้นแหละ เขาก็จัดเต็มโชว์ความสวยงามกับเราในทันทีทันใด งาน art ที่สวยเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว เพียงแต่ลายเส้นในภาคนี้มันมีรายละเอียดเยอะขึ้น และที่สำคัญแอนิเมชันเขาก็ทำออกมาได้ดีและละเอียดกว่าเดิมด้วย มันเป็นเกม ทู ดี ไม่กี่เกมที่ผมรู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาจริงๆ ในทุกฉากที่มันรังสรรค์ออกมานั้นผมคิดว่าแม่งโคตรละเมียดละไมเลย เฮ้ยนี่มึงเกม สี่ร้อย บาทจริงเหรอ ต่อให้ผมไม่สันทัดกับเกมยากๆเลย แต่ผมก็อยากซื้อเกมนี้เพราะว่ากราฟิกเนี่ย และแน่นอนว่ามันคงผิดกฎหมายแน่ ถ้าเกิดไม่พูดถึงซาวด์แทร็กในเกมนี้ ในเรื่องนี้ผมคิดว่าเขาทำได้ดีเหมือนเดิม ไม่ว่าจะให้อารมณ์ฮึกเหิม หรือนำเสนอความสบายๆเนิบๆเขาทำได้ครบ จนผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสาขาซาวด์แทร็กยอดเยี่ยมแห่งปี มันจะเป็นของใครกันแน่ และทีแรกผมจะบ่นเรื่องของตัวละครที่มันทำเพลง ที่มันไม่ติดหูเท่ากับภาคแรกไอคอนนิเฟอร์ พอเล่นอีกสักรอบหนึ่งกูเปลี่ยนใจละ นักสำรวจที่แข็งแกร่งที่สุด แม่งฮัมจนติดหูเอาไม่ออกเลยอะอูชเกนะ ยายาเลยาเลยยายายาเลยาลาอ๋อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
Faridula Simane. Oh. Faridula Simane. Zumika.
วู้เป็นไง บอกแล้วว่าเพลงแม่งฮึกเหิม Metroidvania บวกกับความเป็นโคตรอภิมหา Souls-like และก็ action อาร์ พี จี การพัฒนาตัวเรายังคงแบบเดิมสำรวจเก็บพลังและไอเทมจำพวกเพิ่มหลอดเลือด และหลอดเส้นไหม กูเกือบพูดเส้นหมอย แต่ของพวกนี้มันจะหายากและต้องใช้ทักษะมากกว่าเดิม ทั้งการสังเกตและก็ skill play แต่ในภาคนี้นั้นการสำรวจจะสนุกกว่าเดิม เนื่องจากลูกเล่นที่เรามีมากขึ้น ทั้งสไตล์การต่อสู้แบบใหม่ที่เราจะต้องทำความคุ้นเคยเหมือนกับเปลี่ยนอาวุธเลย หรือจำพวก gadget ที่เอาไว้ช่วยใน fight มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เจอของเล่นใหม่ๆ ซึ่ง map ในเกมนี้นั้นมันใหญ่ขึ้นกว่าภาคแรก หนึ่งจุดห้า เท่า นั่นทำให้เขาสามารถใส่ side quest ที่บางที มันจะเป็นต่อการได้ลูกเล่นใหม่ของเราด้วย ที่มันสำรวจสนุกขึ้นเพราะว่าองค์ประกอบนี้ด้วย คือมันไม่ทำให้กูหลง ตลอดทั้งเกมจนจบผมแปลกใจตัวเองว่าเฮ้ยทำไมกูไม่หลงเลยวะเนี่ย มันคงเป็นเพราะว่า level design มันไม่ได้วนกลับมาที่ hub เดิม ภายในภาคนี้มันจะมี hub ใหม่อยู่เรื่อยๆ คือจะเรียกได้ว่าฉากมันเป็นเส้นตรงกว่าเดิมก็ได้ แต่แต่แต่มันยังคงเชื่อมกับที่เก่าได้อย่างชาญฉลาด และอีกอย่างที่นั่งพักมันมีให้เยอะจนผมแอบแปลกใจนิดนึง เทียบกับภาคแรกแม่งคือลากเลือดในเรื่องการดีไซน์ map และก็ที่พัก แฟนเดนตายว่ายังไงผมไม่รู้ แต่สำหรับผมถูกใจมากๆ คนที่มี perk ติดตัวหลงในเกมแนวนี้ง่าย ก็สามารถลุยเกมนี้ได้อย่างไม่ติดขัด แต่มันจะไปติดเรื่องอื่นนี่แหละไอสัตว์ พี่ยังจะกวีกับกูไม่ได้กวี มากันที่ combat แน่นอนว่าเกมนี้คือเกมของพวก masochist ที่คุณจะต้องตาย ตาย แล้วก็ตาย คุณจะตายจนกว่าคุณจะไม่โลก ตายจนกว่าจะตั้งสติได้ ตายจนกว่าจะกะจังหวะได้ถูกจังหวะ การต่อสู้แน่นอนว่าลูกเล่นของเราเยอะขึ้น แน่นอนว่าฝั่งศัตรูก็ดุดันเช่นกัน เหลี่ยมที่มากขึ้น phase ที่เยอะขึ้น ในช่วงหลังของเกมคุณต้องทำใจไว้เลยว่าคุณต่อสู้แบบใจลอยไม่ได้เลย แม้สติของคุณจะเลือนหายเพราะความตายมาเยือนเยอะเหลือเกิน ยิ่งคุณหัวร้อนกับเกมนี้มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งตายเยอะขึ้น และตายง่ายด้วยนะ และก็เป็นไปดังที่ผมคิดเอาไว้ในภาคแรก ในเรื่องของการเพิ่มเลือดนั้นที่มันเบ่งช้าเหลือเกินคราวนี้ น้องฮอนนี่เราเบรึ้นทีเดียวเพิ่ม สาม เม็ดเลย ไวไม่พอแถมใช้กลางอากาศได้อีก เพียงแค่นี้ผมก็รู้สึกว่า fight มันแฟร์กว่าเดิมแล้ว แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือ ทรัพยากรของเราเส้นไหม มันจะจุได้ไม่เยอะ คือแค่เพิ่มเลือดก็แทบหมดหลอดแล้วอะต่อให้จะเป็นหลังๆเกมก็เถอะ นั่นทำให้เราต้องคิดว่าจะ save ไว้เพื่อ save ชีวิตหรือทำ damage ที่มหาศาล ผมพูดเลยว่าการต่อสู้นั้นมันสนุกขึ้น เพราะลูกเล่นของเราเยอะในขณะเดียวกันลูกเล่นของบอสก็เยอะด้วย ลูกเล่นของฉากก็เยอะด้วยไอสัตว์ เหมือน dev เกมเขาใส่แล้วยิ้มรอเลยอะเวลาเห็นไอ้พวกนี้เจอการวางกับดักของกูแล้วร้องเนี่ย มันสะใจกูเหลือเกิน แม่งชั่วชิบหาย นอกจากนี้ทุกอย่างก็พัฒนามาจากภาคแรก การใส่ pendant ที่เป็นเหมือน charm ในภาคแรก การเลือกใส่ skill ในสไตล์การต่อสู้ และอีกหนึ่งสิ่งที่ดีมากๆ เราสามารถเอาเงินของเรา หากคุณซื้อลูกปัดของเราในตอนนี้ คุณสามารถ save ลูกปัดของคุณได้ตลอดไป ต่อให้คุณจะตายห่าและไม่สามารถกู้ศพที่เป็นลังใหม่ของคุณได้ มันก็จะยังการันตีว่าคุณจะมีค่าเงินเอาไว้ใช้ต่อไป เพียงแต่มันมีดอกเบี้ยแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าระบบนี้มันสามารถ save จากการหัวร้อนได้เยอะ Quality of Life ในภาคนี้บอกเลยว่าจัดเต็มอะแต่ทว่า เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า ภาคนี้มันอัปเกรดขึ้นในทุกๆด้าน ซึ่งนั่นมันก็พ่วงมากับแพลตฟอร์ม ที่คุณจะได้เล่นแบบจุกจุกย้ำนะครับ จุกจุกคุณไม่สามารถหนีจากสิ่งนั้นได้ ไม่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 อย่าพูดคำนั้น <laughs> อย่า หลังจากคลิปนี้ผมจะไปหาหมอว่าเลือดในสมองผมมันไหลเวียนปกติหรือเปล่า ผมกลัวเหลือเกินว่ามันจะแตกออกมา ในระหว่างที่ผมเล่นแพลตฟอร์มเกมเหี้ยนี่ผมรู้สึกว่ากูต้องพักก่อน รู้สึกได้เลยว่าหัวร้อนแบบ หัวร้อนอะ่ะ มันสุดจัดจริงๆ แพลตฟอร์มเกมนี้ ยิ่งผ่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ผมไม่อยาก spoil หรอกนะ แต่อยากให้รู้เอาไว้ว่า กับดักมันสามารถเอาเลือดมึงได้ถึง สอง เม็ด คนที่ชอบเกมแพลตฟอร์มเดือดๆ คงจะฟินกันน่าดู แต่สำหรับกูคือไม่ได้อะมันไม่รู้สึกสนุกเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะคือมันก็รู้สึกดีนะที่ผ่านได้ แต่ความหงุดหงิดและความเครียดมันมากกว่า ผิดกับตอนที่ผมตายกับมอนหรือบอส ไม่มีความรู้สึกหัวร้อนเลยเฉยๆมาก ผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีภาคต่อน่าจะไม่ได้เล่น ซื้อเก็บไว้อย่างเดียว เพราะรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้ผมเสียสุขภาพได้ ผมคงไม่สันทัดกับแนวนี้จริงๆ
โถมึงแม่ง skill issue ผมคิดว่าเกมเนี้ยแม่งง่าย แพลตฟอร์มก็งั้น
เออ คนเก่งลองอัดวิดีโอโชว์ gameplay ของคุณไว้ และเอาไปให้คนที่มึงชอบดู เผื่อเขาจะหันมาชอบมึงหรือตอบแชทไวขึ้น หรือถ้ามึงโตขึ้นมาหน่อยอ่ะลองเอาวิดีโอแนบไปกับเรซูเม่เผื่อเขาจะพิจารณามึงเป็นพิเศษ หรือถ้ามึงมีงานแล้วเอาวิดีโอ gameplay ไปโชว์ให้ ซี อี โอ ดู เผื่อเขาจะเพิ่มเงินเดือนให้ โอเคไหม มันเป็นเกมที่ดีและอัดแน่นไปด้วยคุณภาพแน่นอนอยู่แล้ว ผมสัมผัสได้แบบแนบเนื้อเลยด้วย รายละเอียดเล็กๆของเกมที่จัดเต็มเหมือนเกมโคโจมี่ เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่masterpiece สำหรับผม ความสนุกชั่งน้ำหนักกับความ pain ของมันบอกเลยว่าแม่งครึ่งต่อครึ่งอะคะแนนของ Silksong Base A ในช่วงแรกที่ผมเล่นเกมนี้ผมรู้สึกว่าเกมแม่งสนุกมากเลย แต่พอไปหลังๆเกมแม่งแบบ what what มันยังคงทำให้ผมหัวร้อนจน rage quit ได้เหมือนภาคแรก
เอาแล้วมึงโดนติ่งเกมนี้แน่ โดนหาว่า skill issue หรือไม่แน่ก็จะมีคนบอกว่ามึงมันเป็นพวกเห็นต่าง
แล้วแต่เลยครับ ผมแค่พูดตามความรู้สึกจริงๆ ทุกรีวิวของผมคิดยังไงพูดอย่างนั้นหมด ถ้ามันไม่ถูกใจคุณแปลว่าช่องนี้มันไม่ได้ขายคุณอะแต่ตอนนี้กูขอไปหาคนขายยาก่อนปวดหัวชิบหายไอ้สัตว์